สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหน่วยความเข้มข้นหน่วยหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากจากเอกสารของคุณ Banchert Chaimongkol ค่ะ หน่วยนี้เรียกว่าโมลต่อกิโลกรัม หรือที่เรียกกันว่า molality molality นะคะ ก็อาจจะสงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะทำไมต้องมีหน่วยนี้ด้วย ในเมื่อเราก็มีโมลาหรือโมลต่อลิตรที่แบบคุ้นๆกันอยู่แล้วนี่นา มันต่างกันยังไงแล้ว มันสำคัญมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่า ตัว molality เนี่ยนะครับ หรือ m เล็กเนี่ย มันคือจำนวนโมลของตัวถูกละลาย ที่อยู่ในมวลของตัวทำละลาย 1 กิโลกรัมครับ เป็นหน่วยโมล kg นะครับ เน้นว่ามวลของตัวทำละลาย ไม่ใช่ปริมาตรสารละลายรวม
โอ้โอ้เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นที่น้ำหนักหรือมวลของตัวทำละลายล้วนๆเลย ไม่ใช่ปริมาตรของสารละลายทั้งหมดเหมือนโมลาร์ที่เราคุ้นเคยกัน แบบนี้นี่เอง
ใช่เลยครับ และจุดนี้แหละครับที่ทำให้มันมีประโยชน์มาก ๆ ในบางสถานการณ์ คือเพราะมวลเนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิเท่าไหร่ไงครับ ต่างจากปริมาตรของเหลวที่แบบอาจจะขยายหรือหดตัวได้ เวลาร้อนขึ้นเย็นลง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ปริมาตรมันเปลี่ยนตามอุณหภูมิได้ง่ายกว่า
ครับ อันนี้เลยเป็นข้อได้เปรียบสำคัญของ molality เลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นลองดูตัวอย่างหน่อยไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น อย่างในเอกสารมีพูดถึงสารละลายกลูโคส C6H12O6 เข้มข้น 0.50 โมลหรือ 0.50 m อันนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะ
ครับ 0.50 โมลแล้วก็หมายความว่า ในตัวทำละลาย สมมติว่าเป็นน้ำแล้วกันนะครับ ในน้ำ 1 กิโลกรัม หรือ 1,000 กรัมเนี่ย มีกลูโคสละลายอยู่ 0.5 โมลครับ
อ๋อ มีกลูโคสอยู่ 0.5 โมลในน้ำ 1 กิโล
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้เป็นน้ำหนักก็คือกลูโคส 0.5 โมลเนี่ย มวลโมเลกุลกลูโคสประมาณ 180 ใช่ไหมครับ ครึ่งโมลก็หนักประมาณ 90 กรัม
ค่ะ ค่ะ 90 กรัม
ดังนั้นถ้ารวมน้ำหนักสารละลายทั้งหมด ก็จะเป็นน้ำ 1,000 กรัม บวกกลูโคส 90 กรัม รวมเป็น 1,090 กรัมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือดูน้ำหนักตัวทำละลาย 1 กิโลเป็นหลักก่อนเลย แล้วค่อยคิดน้ำหนักตัวถูกละลายตามโมล แล้วถ้าจะคำนวณล่ะคะ มีสูตรไหมคะ
มีครับ มีสูตรอยู่ สูตรคือ molality M นะครับ เท่ากับมวลตัวถูกละลายเป็นกรัม คูณ 1,000 แล้วก็หารด้วยมวลตัวทำละลายเป็นกรัม คูณมวลโมเลกุลของตัวถูกละลาย
อ๋อ M เท่ากับ M1 คูณ 1,000 M2 คูณ MW แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ M1 คือมวลตัวถูกละลาย M2 คือมวลตัวทำละลาย แล้วก็ MW คือมวลโมเลกุล
ในเอกสารก็มีตัวอย่างคำนวณให้ดูด้วย ถ้าสมมุติว่าอยากเตรียมสารละลาย MgCN2 ซึ่งมีมวลโมเลกุล 76.3 ให้เข้มข้น 0.075 โมลแลโดยใช้น้ำ 750 กรัม อันนี้ต้องใช้ MgCN2 กี่กรัมคะ
ครับ ก็แทนค่าลงในสูตรที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยครับ เรารู้ m คือ 0.075 รู้ m2 คือ 750 กรัม แล้วก็รู้ mw คือ 76.3 ก็แก้สมการหา m1 ซึ่งก็คือมวล MgCN2 ที่ต้องใช้ คำนวณออกมาแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 4.30 กรัมครับ
อืมหืม ฟังดูตรงไปตรงมาดีเหมือนกันนะคะ แค่รู้ค่าต่างๆ ก็แทนสูตรได้เลย แล้วถ้าเป็นการเตรียมจริงๆล่ะคะ อย่างในเอกสารมีตัวอย่างเตรียม NaOH หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มวลโมเลกุล 40 ให้เข้มข้น 1.25 โมลแลอันนี้ทำยังไงคะ
อันนี้ก็ง่ายเลยครับ ความเข้มข้น 1.25 โมลแลก็คือเราต้องการ NaOH 1.25 โมล ละลายในน้ำ 1 กิโลกรัม หรือ 1,000 กรัม ถูกไหมครับ
ค่ะ 1.25 โมลในน้ำ 1 กิโล
เราก็แค่ต้องชั่ง NaOH มาให้ได้ 1.25 โมล ซึ่ง NaOH 1 โมล หนัก 40 กรัม 1.25 โมล ก็คือ 1.25 คูณ 40 ได้ 50 กรัมพอดี
อ๋อ ก็ชั่ง NaOH มา 50 กรัม
ครับ แล้วก็ชั่งน้ำมา 1,000 กรัม เอามาละลายเข้าด้วยกัน ก็จะได้ความเข้มข้น 1.25 โมลแลตามต้องการเลยครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยเรื่องการเตรียม แต่ทีนี้บางทีในทางปฏิบัติเนี่ย เราอาจจะเจอค่าความเข้มข้นเป็นโมลแลแต่อยากรู้เทียบเป็นโมลาร์ที่เราอาจจะคุ้นกว่า มันพอจะแปลงค่าไปมาได้ไหมคะ เหมือนในเอกสารก็มีตัวอย่างเรื่องนี้ของสารละลาย KOH อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับ แปลงได้ แต่ว่าเราต้องรู้ข้อมูลเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือความหนาแน่น density ของสารละลายนั้นๆ ครับ อย่างตัวอย่างที่ให้มาคือสารละลาย KOH เข้มข้น 6.50 โมลแล M แล้วก็ทราบว่าสารละลายนี้มีความหนาแน่น 1.89 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร GCM cube
ค่ะ รู้ความหนาแน่นด้วย
ครับ เราก็จะแปลงเป็นโมลาร์ M ได้ ต้องทำเป็นขั้นๆหน่อยนะครับ ขั้นแรกจาก 6.50 โมลแล้ว เรารู้อะไรบ้าง ก็คือมี KOH อยู่ 6.50 โมลละลายในน้ำ1,000 กรัม
ค่ะ
เราก็คิดมวลของ KOH ก่อน เอามวลโมเลกุล KOH ซึ่งคือ 56.1 กรัมโม มาคูณ 6.50 โมลคูณ 56.1 ก็จะได้มวล KOH ประมาณ 364.65 กรัม
อืม ได้มวล KOH แล้ว
ขั้น 2 หามวลรวมของสารละลายทั้งหมด ก็คือมวล KOH บวกกับมวลน้ำ 364.65 กรัม บวก 1,000 กรัม ก็เป็น 1364.65 กรัม อันนี้คือน้ำหนักรวมทั้งหมด
ค่ะ น้ำหนักรวม 1364.65 กรัม
ขั้น 3 ทีนี้เราก็ใช้ความหนาแน่นที่โจทย์ให้มา 1.89 กรัมเซนแต่ละลูกบาศก์เซนติเมตรมาหาปริมาตรของสารละลายทั้งหมด สูตรคือ D เท่ากับ mv ใช่ไหมครับ งั้น V เท่ากับ m ส่วน D ก็คือเอา 1364.65 กรัม หารด้วย 1.89 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร กดเครื่องคิดเลขดูจะได้ประมาณ 722.04 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ cm cube
ได้ปริมาตรมาแล้ว 722.04 cm cube
ใช่ครับ ซึ่งเราต้องแปลงเป็นลิตรก่อนเอาไปคิดโมลาร์ก็คือ 0.72204 ลิตร
อ๋อ ค่ะ หารพัน
ครับผม ขั้นสุดท้ายแล้ว คำนวณ molarity M ก็คือ โมลของตัวถูกละลาย หารด้วยปริมาตรสารละลายเป็นลิตร ก็จะเป็น 6.50 โมล หารด้วย 0.72204 ลิตร ได้ประมาณ 9.00 โมลต่อลิตรพอดีครับ หรือ 9.00 M นั่นเอง
โห กระจ่างเลยค่ะ มีหลายขั้นตอนหน่อยแต่ก็ทำตามได้ สรุปว่าวันนี้เราก็ได้รู้จักหน่วย โมลต่อกิโลกรัม หรือ molality กันมากขึ้นเยอะเลยนะคะ คือเป็นการวัดความเข้มข้นที่เทียบกับมวลของตัวทำละลาย ซึ่งต่างจากโมลาร์ที่เทียบกับปริมาตรสารละลาย ได้เห็นทั้งวิธีคิดสูตรคำนวณ ตัวอย่างการเตรียมจริง ๆ แล้วก็การแปลงหน่วยไปเป็นโมลาร์ด้วย
ใช่ครับ ครบเลยทีเดียว และอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามนิดนึงครับ ถึงจุดเด่นที่เราคุยกันไปตอนต้นๆ คือการที่ molality เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นกับอุณหภูมิ เพราะว่ามันอิงกับมวลไม่ใช่ปริมาตร
ค่ะค่ะ ที่ว่ามวลคงที่กว่า
ครับผม ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ในงานแบบไหน สถานการณ์ไหนบ้าง ที่ความแม่นยำของค่าความเข้มข้น ที่มันไม่แกว่งไปตามอุณหภูมิที่อาจจะเปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อาจจะเป็นในห้องปฏิบัติการวิจัยที่ต้องการผลที่แบบเป๊ะมากๆ หรือในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม ที่ต้องควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่า สถานการณ์ไหนที่ความคงที่ของหน่วยวัดแบบนี้ จะมีค่ามหาศาลจริง ๆ ครับ